ครับ เราสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้ทั้งสิ้น สามพันเก้าร้อยหกสิบสอง รายนะฮะจำนวนผู้ต้องหา สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นคดีผลิต สอง รายนะครับ จำหน่ายยาเสพติด สามร้อยยี่สิบสี่ ราย ครอบครอง หกร้อยแปดสิบสาม ราย ก็ผู้เสพนะฮะ ได้ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ราย ได้ของกลางยาบ้า สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยหนึ่ง เม็ด ผงผลิตนะฮะ
ยาบ้า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด เม็ด ยาไอซ์สองร้อยสองกรัม ยาอี เจ็ดสิบเก้า เม็ด โคเคนแปด
นะนะครับครับ
เม็ด นะครับ เอ่อ แล้วก็มีแถมว่าของบกนหนึ่ง จับกุมผู้เสพที่ไป เป็นแก๊งดาวรถนะครับ ไปดาวรถมา แล้วก็ส่งต่อถึง ไอ้เขมรครับ ของบกนหนึ่งขอบคุณมากครับ
ต่อไปบกนอะไรพี่นห้า สี่นะบกนห้า
สองห้าครับเอามาห้า
นะครับผม ได้ทั้งหมดเก้าสิบสองเม็ดนะครับ แล้วก็มาต่อ ได้หมดสามรายเป็นเครือข่าย